This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
ความบกพร่องทางเพศของผู้ชายเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ การมีเพศสัมพันธ์ของผู้ชายเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของทางกายเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ซึ่งเราพบว่าผู้ชายในโลกนี้นะคะ ประมาณถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านคนกำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่ แต่โดยทั่วไปตามธรรมชาติเนี่ยนะคะ มันก็เป็นความเสื่อมของสมรรถภาพตามวัย พอผู้ชายในอายุ สามสิบ ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะมีฮอร์โมนเพศนะคะลดลงเรื่อยๆ ฮอร์โมนเพศเนี่ยมันเป็นตัวชี้ชัดเลยที่จะทำให้เกิดการแข็งตัวหรือการอ่อนตัวของอวัยวะเพศ จะเห็นได้ชัดเมื่ออายุประมาณสัก ห้าสิบ
ฟังทุกเรื่องสุขภาพ อัปเดตทุกโรคภัย ฟังรายการโรงหมอ กับดิฉัน สุรีย์พร วงศสถิตพรค่ะ
This is Thai P B S Podcast.
คุณผู้ฟังคะเราพูดคุยกันถึงเรื่องของความบกพร่องทางเพศของผู้ชายค่ะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่ต้องระวังด้วยนะคะ เอ๊ะความบกพร่องของผู้ชายที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเพศเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ คุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันทร์วิภา ดิลกสัมพันธ์ ผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์และครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
อ่าวันนี้เราคุยกันเรื่องของผู้ชายผู้ชายคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะอ่าแต่ไม่ต้องกังวลตกใจไปเพราะว่าโอ้โหขึ้นจั่วหัวมาก็เป็นเรื่องความบกพร่องทางเพศกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็จะได้รู้นะว่ามันมีอะไรที่น่ากังวลหรือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะนำไปสู่เรื่องของความบกพร่องทางเพศได้อ่ะถ้างั้นถามอาจารย์อย่างนี้ค่ะว่าในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงด้วย ความบกพร่องที่จะเกิดขึ้นด้วยเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ความบกพร่องทางเพศของผู้ชายเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะตรงกับทางการแพทย์ที่เราเรียกว่า โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
อืม
นะคะ มันหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะประกอบกิจเนี่ยองคชาตของผู้ชายเนี่ยก็จะมีเลือดมาคั่ง ทำให้องคชาตซึ่งมันเคยอ่อนตัวอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะแข็งขึงตึงตังขึ้นมาเพื่อที่จะทำการสอดใส่และเสียดสีได้
อืม
นั่นคือการร่วมเพศถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชายบางท่านเนี่ยจะมีการที่อวัยวะเพศเนี่ยไม่สามารถแข็งตัวได้มากพอที่จะทำการสอดใส่และเสียดสีในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ หรือบางคนก็อาจจะแข็งตัวได้แต่ไม่มากพอทำให้มันภาษาศัพท์ทั่วไปเขาจะเรียกว่าอ่อนๆแข็งๆแข็งๆอ่อนๆน่ะนะคะ
อืม
คือปฏิบัติกิจไม่ได้สำเร็จรุ่ร่วงตามที่ตั้งใจหวังไว้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นปัญหาทางกายและทางจิตร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะทางจิตเนี่ยก็จะทำให้เกิดความไม่มั่นใจที่จะมามีเพศสัมพันธ์นะคะเพราะทุกครั้งเนี่ยพอมีแล้วเกิดความล้มเหลวเนี่ยมันก็ไม่มั่นใจที่จะมีแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็มันการมีเพศสัมพันธ์ของผู้ชายเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของทางกายเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี เป็นเรื่องของอะไรอีกหลายอย่าง
ค่ะ
ซึ่งเราพบว่าตามสถิติเนี่ยนะคะ มีผู้ชายในโลกเนี่ยนะคะ ประมาณถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านคนทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่
ค่ะ
นะคะ ซึ่งปัญหานี้ก็มีจากได้จากหลายสาเหตุ แต่โดยทั่วไปของผู้ชายทั่วไปตามธรรมชาติเนี่ยนะคะ มันก็เป็นความเสื่อมของสมรรถภาพตามวัย พอผู้ชายเนี่ยอายุ สามสิบ ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ขี้มักจะมีฮอร์โมนเพศนะคะลดลงเรื่อยๆ
อืม
นะคะ ฮอร์โมนเพศเนี่ยมันเป็นตัวชี้ชัดเลยที่จะทำให้เกิดอาการแข็งตัวหรือการอ่อนตัวของอวัยวะเพศนะคะ
โอ้
จะเห็นได้ชัดเมื่ออายุประมาณสัก ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าเป็นความเสื่อมตามวัย เนื่องจากว่าฮอร์โมนเพศเนี่ยมันลดลงตามวัย
อ๋อ แต่ว่า
อันนี้โดยทั่วไปนะคะ
แสดงว่ามันมี gap ช่วงตั้งแต่ สามสิบ มาเริ่มแล้ว
ใช่ค่ะ
มาจนถึง ห้าสิบ แต่ช่วง สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ย ก็ยังปฏิบัติได้ปกติสำหรับในบางคน
ก็อาจจะบางคนเริ่มมีนิดๆหน่อยๆได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ๋อแต่ แต่ขึ้นอยู่กับว่า อ่า เขามีอาการสภาพจิตใจไม่ ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่พร้อมหรือเปล่า หรือว่ามีปัจจัยอย่างอื่นที่ในช่วง
ก็มีส่วน มีส่วน
gap ว่า เพราะดูรู้สึกว่าอายุ สามสิบ อะ มันยังน่าจะยังปึงปังฟิตเปรี๊ยะอยู่
สำหรับบางคนไงคะแต่บางคนคือแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้เราเป็นค่าเฉลี่ย
อา
นะคะค่าเฉลี่ยว่ามันจะเริ่มเสื่อมลงหลังอายุ สามสิบ
ค่ะ
แต่จะไปแสดงอาการชัดเจนในช่วงอายุห้าสิบ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรามาดูก่อนว่าสาเหตุโดยทั่วไปนะคะ ก็คือในเรื่องของฮอร์โมนที่บอก เพราะฉะนั้นสาเหตุเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ ถ้าไม่นับในเรื่องของฮอร์โมนที่เป็นไปตามปกติของผู้ชายทุกคนแล้วนะคะ
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นความผิดปกติที่เส้นเลือดของอวัยวะเพศนะคะ ซึ่งพบได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วย เราเคยพูดให้ท่านผู้ฟังฟังไปแล้วนะคะ ว่าเวลาที่กลไกของการที่องคชาตจะแข็งตัวเนี่ย ก็คือเลือดเนี่ยมันเลี้ยงที่องคชาต แล้วองคชาตเนี่ยนะคะ เขาจะมีลักษณะของเนื้อเยื่อที่แตกต่างจากเนื้อเยื่ออื่น ทั้งร่างกายไม่มีใครเหมือนเขานะคะ
ค่ะ เออ
นั่นก็คือว่าพอเลือดมาเลี้ยงองคชาตในเวลาที่เกิดอารมณ์เพศอะนะคะ มันจะเกิดปฏิกิริยาอันนึงที่ทำให้เส้นเลือดที่มาเลี้ยงองคชาตเนี่ย ปกติมันจะมาเลี้ยงด้วยเส้นเลือดแดงแล้วไหลกลับด้วยเส้นเลือดดำ แต่ว่าเราเกิดอารมณ์เพศเนี่ยค่ะ เส้นเลือดแดงไหลมาคั่งในเส้นเลือดแดงแล้วมันไหลกลับไม่ได้ จึงเกิดการที่มีเลือดเข้ามาในองคชาตเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น
อืม
แล้วก็แข็งตัวอยู่ในองคชาตซึ่งมีลักษณะเป็นเนื้อเยื่อคล้ายฟองน้ำ
ค่ะ
ทำให้องคชาตซึ่งอ่อนตัวตามปกติเนี่ยเกิดการแข็งตัวขึ้นนะคะ
อือฮึ
แต่ในกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศ จะสรุปง่ายๆก็คือแบบที่หนึ่งก็คือทำให้เส้นเลือดนั้นอุดตัน แบบที่สองก็คือถูกกดทับ
ค่ะ
แบบที่สามคือทั้งอุดตันและกดทับ <laughs> นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในนี้เรารวมก็คือเป็นความผิดปกติของเส้นเลือด
เออ
กลุ่มที่สองก็เป็นความผิดปกติของเส้นประสาทที่มาเลี้ยงอวัยวะเพศ เช่น
ค่ะ
ตั้งแต่ในระดับสมอง ไขสันหลัง เส้นประสาทในอุ้งเชิงกรานก็คือบริเวณอวัยวะเพศนะคะ แล้วก็เส้นประสาทตัวอวัยวะเพศเองด้วย กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้มีความผิดปกติเกี่ยวกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศด้วยนะคะ
ค่ะอืม
มากลุ่มที่สาม เป็นความผิดปกติและความบกพร่องของฮอร์โมน บวกกับมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นในเรื่องของความรู้สึกว่าฮอร์โมนตัวนี้นะคะ นอกจากทำให้องคชาตแข็งตัวแล้วเนี่ย มันยังทำให้ความรู้สึกทางเพศเนี่ยลดลงด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ความต้องการทางเพศลดลงด้วย การแข็งตัวก็ลดน้อยลงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนเช้า ซึ่งปกติเนี่ยนะคะ ฮอร์โมนเพศเนี่ยมันจะหลั่งในขณะที่หลับ แล้วพอเช้าขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนมันสะสมเต็มที่อ่า
มันกองเต็มอา
พอเช้าขึ้นมาเขาก็นะ ชักธงชาติแล้วนะคะ ถ้าเป็นหนุ่มๆเนี่ย
<chuckles> อะฮะ
แต่ปรากฏว่าความผิดปกติตรงนี้คือฮอร์โมนลดลงเอาตามวัยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรงอ่อนเพลียนะคะ
อืม
มันสังเกตได้ว่าไม่ค่อยตั้งใจทำงานเนี่ยแสดงว่าฮอร์โมนเพศลดลงแล้ว
อา อา แต่ตรงนี้คนก็เริ่มกังวลแล้ว จากที่เคยแบบว่า แหมเขา
ใช่ค่ะนะคะ
นะคะ
ซึ่งอาจจะพบได้นะคะในผู้ป่วยที่มีภาวะของฮอร์โมนตัวอื่นบกพร่องด้วย เช่นในเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ซึ่งไทรอยด์เนี่ยอาจจะมีมากกว่าปกติหรือต่ำกว่าปกติก็จะมีผลต่อในเรื่องของอารมณ์เพศได้เช่นเดียวกัน
ค่ะอันนี้ก็เกี่ยวกับฮอร์โมน
ค่ะ อันนี้คือกลุ่มของฮอร์โมนนะคะ
อือฮึ
และมากลุ่มที่สี่ก็คือพวกที่มีความปกติทางจิตใจนะคะ ซึ่งตรงนี้ในอดีตนะคะ เมื่อประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราเชื่อกันว่าสาเหตุด้านจิตใจเนี่ยมีผลต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
อ่า แต่ในปัจจุบันนะคะ
้
การค้นคว้ามันไม่มีการหยุดนิ่ง ถูกไหมคะ ทางการแพทย์ ก็พบว่าไม่ใช่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ของการที่บกพร่องทางเพศเนี่ย มันมาจากโรคทางกายมากกว่าโรคทางจิต
อา
อ่า เราพบอย่างนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็มีผลต่อภาวะทางจิตใจด้วย อย่างที่บอกแล้วล่ะค่ะว่าความเครียด โรคซึมเศร้า โรคจิตเภท แล้วก็ยาที่ใช้รักษาจิตเวชบางอย่างเนี่ย มันก็จะมีผลต่อการแข็งตัวขององคชาตด้วย
อืม อันนี้ อันนี้ก็เฉพาะยาบางชนิดนั่นเอง
นะคะ ใช่ค่ะ นั่นก็คือมีอยู่สี่กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน
อย่างอย่างถ้าเป็นโรคประจำตัวที่นำไป
นะคะ
อ่า ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ย มันก็มีอยู่
แต่โรคทางกายเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันถึงกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะ กลุ่มเสี่ยงกับพฤติกรรมเสี่ยง
ค่ะ
คือปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการบกพร่องตรงนี้สมมติว่าคุณไม่ได้เป็นสี่กลุ่มโรคที่ว่าเนี่ย
อืม
คุณมีพฤติกรรมเสี่ยงหรือเปล่าอ่า
ค่ะ อ๋อ
เรามาดูกัน
งั้นแสดงว่า เออ ใน ในความที่เป็นความบกพร่องเนี่ย เอ่อ มัน มันมีปัจจัยอื่น
ใช่ค่ะ
นำไปสู่ความบกพร่องได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ กลุ่มเสี่ยงหรือปัจจัยเสี่ยงที่จะทำไปสู่ความบกพร่องทางเพศเนี่ยนะคะ อันแรกเลยคือเรื่องอายุ เราจะพบมากในกลุ่มอายุต่างๆนะคะ เช่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า เนี่ย พบอาการนี้ได้ถึง ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใน ในการสำรวจล่าสุดเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เนี่ย พบถึง สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ช่วงอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ยพบได้ถึง เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
คือมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะตามวัยเห็นไหมคะ
ๆตามอายุ อา
อันที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันที่สองคือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวที่คุณสุริพรถามถึงเมื่อกี้นะคะ ก็คือกลุ่มที่มีโรคเส้นเลือดนะคะ เกี่ยวกับหัวใจตีบนะคะ แล้วก็เป็นเบาหวาน ความดัน
อืม
คอเลสเตอรอลนะคะ
ค่ะ
โรคซึมเศร้านะคะ โรค เอ่อ ไตวายนะคะ แล้วก็โรค เอ่อ ตับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเป็น
อืม
เอ่อ การมีความบกพร่องทางเพศได้ได้มากขึ้น
อืม อาจจะไม่ได้อย่างอย่างอย่างที่ใจคิด
นะคะจากโรคประจำตัวต่างๆใช่ค่ะนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะอะฮะ
แล้วก็กับพฤติกรรมค่ะ คือการดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่เป็นประจำ ตัวนี้มีผล
อ้าว อาจารย์คะ อันนี้คือในความที่เข้าใจว่า
ค่ะ
การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย เลือดมันสูบฉีดอย่างดีเลย
ค่ะ แต่ต้องบอกว่าดื่มจนเป็นกิจวัตรนิสัย
อะฮะ
นึกออกไหมคะ
อา
เป็นพวกที่ดื่มมากๆ ไม่ใช่ดื่มจิ๊บจิ๊บจ้อยจ้อยเพื่อเพื่อแค่ว่าซูซ่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่พอเป็นกระษัย <chuckles>
แต่ดื่มทุกวันนะ เอางี้ละกัน
อา
ดื่มทุกวันหรือบ่อยครั้งนะคะ สูบบุหรี่นี่ยิ่งชัดเจนเลย เพราะผลของบุหรี่เนี่ยทำให้เส้นเลือดตีบค่ะ
อื
นะคะ ทำให้เส้นเลือดตีบ
ม
เพราะนั้นการที่เส้นเลือดตีบมันก็ตีบทั้งตัว โดยเฉพาะเส้นเลือดที่ไปองคชาตมันก็ตีบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีผลร้ายทั้งนั้นแหละนะคะ
ค่ะ อืม
พฤติกรรมต่อไปค่ะ ขาดการออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอไปด้วยกันเลยนะคะ
อา
พักก็ไม่พัก ออกกำลังกายก็ไม่ออกนะ
ยังไม่ออกอีก <chuckles>
นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลนะคะ
โอ้ค่ะ อืม
อันต่อไปคือกลุ่มของคนที่เคยผ่าตัด เอ่อ บริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ เช่น หรือหลังต่อมลูกหมาก แล้วก็ท่อปัสสาวะนะคะ อวัยวะเหล่านี้มันมีผลเกี่ยวเนื่องกันกับการแข็งตัวขององคชาตทั้งสิ้น
อืมอาจจะจากปัจจัยหรืออุบัติเหตุก็ว่ากันไปเนาะ
นะคะ ใช่ค่ะนะคะ
อืม
ปัจจัยต่อไปคือมีอุบัติเหตุที่กระดูกสันหลัง
อา
นะคะ กระดูกสันหลังได้รับอันตรายหรือบริเวณอุ้งเชิงกรานหรือที่อวัยวะเพศโดยตรง อันนี้ก็มีผล
ค่ะ อุ๊ย ต้องรู้สึกยังไง จากเดิมที่เราก็เคยปึ๋งปั๋งเนาะ
ใช่ใช
แล้วพอวันหนึ่งประสบอุบัติเหตุ
่
แต่แบบบางคนนึกไม่ถึง เอาจริง ๆ ไม่เคยคิดมาก่อนว่า
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับกระดูกสันหลังมันจะไป
ไปถึงข้างล่างนะคะ
เกี่ยวด้วยเออ
เพราะว่ามันติดต่อถึงกัน โดยเฉพาะบริเวณในอุ้งเชิงกรานนะคะมันขึ้นอยู่ว่าไป
อ๋อ ค่ะ
ไปกระทบกับกระดูกสันหลังตรงส่วนไหนที่มันจะมีผลต่อตรงนี้ เส้นประสาทคู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มที่กินยาบางชนิด เช่นยารักษาความดันโลหิตสูงนะคะ
อือฮึ
เอ่อ บางตัวนะคะ ไม่ใช่ทุกตัวนะคะ ยาประเภทที่ เอ่อ รักษาจิตเภทนะคะ ยาประเภทรักษาซึมเศร้า แล้วก็ยาพวกที่เกี่ยวกับต่อมลูกหมากบางตัวนะคะมันก็จะมีผลต่อการแข็งตัวขององคชาตได้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ จริง ๆ คนที่ได้รับการจ่ายยาประเภทเหล่านี้เนี่ย เขา คือเชื่อว่าคุณหมอเองเขาก็คงอยากจะให้เรารักษาโรค
เขาก็จะบอกว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงกับตรงนี้หรือบางทีเนี่ยสำหรับบ้านเราอะนะคะ
อืม
บางทีก็ไม่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้กัน นึกออกไหมคะหรือคนไข้เองก็ไม่ค่อยอยากจะกล้าถาม
<chuckles> หมายถึงคุณหมออ อา
แต่อาจจะบอกว่าอ่ะมี เอ่อ มันจะมีผลข้างเคียงนิดหน่อยนะ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าในระยะยาวมันจะเป็นยังไง หรือบางทีคนไข้ไม่ทราบไม่ได้ข้อมูล ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ทำไมเราปึงปังน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เพราะว่าชีวิตทางเพศนะคะ หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าอายที่จะพูดถึงนะคะ ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นกันอยู่นะคะ
ค่ะอืม
ค่ะ พฤติกรรมต่อไปนะคะ คือพวกที่ทำงานหนักมากแต่พักผ่อนน้อย
อื
นะคะ ก็คือ
ม
บางทีทำงานดึก ทำงานหามรุ่งหามค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะไม่ไหว
มันก็มีผลต่อการแข็งตัวเหมือนกัน
อา
ความเครียด ความวิตกกังวล อันนี้ชัดเจนเลยนะคะ เอ่อ ไปเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ แทนที่ เอ่อ เวลาที่เรามีเซ็กส์เนี่ยเราจะ
ผ่อนคลายอา
จดจ่ออยู่กับเรื่องเซ็กส์แล้วผ่อนคลายให้เซ็กส์มันได้ช่วยบำบัดเรา แต่มันปรากฏว่าเราไปเครียด จึงทำให้มันยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
แล้วก็กรรมพันธุ์ก็มีส่วนนะคะ พันธุกรรมเนี่ยเราเคยมีพันธุกรรมทางด้านนี้เป็นแบบนี้ เราก็มีส่วนที่จะทำให้เราเป็นไปตามพันธุกรรมด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของพฤติกรรมการกิน การกินอาหารบางอย่างที่มากเกินไป ขอใช้คำว่ามากเกินไปนะคะ
<chuckles> มากเกิน
ก็อย่างเช่นถั่วเหลือง หอยนางรมนะคะ ซึ่งหอยนางรมเนี่ยใครๆก็เชื่อว่ามันบำรุงเซ็กส์ถูกไหมคะ
ใช่ปึงปัง
อ่ะแต่อย่างที่บอกค่ะ อะไรมันไม่อยู่สายกลางอ่ะ มันมากเกินไปเนี่ยมันก็เป็นผลเสียนะคะ
อา
กาแฟ น้ำอัดลมนะคะ
อา
อาหารกระป๋องนะคะ อาหารที่ประเภท เอ่อ อาหารขยะนะที่เราเรียกกันว่าฟาสต์ฟู้ดเนี่ยนะคะ
อืมฟาสต์ฟูด
แล้วก็พวกผงชูรสนะคะ
อืม
เอ่อ แล้วก็สารที่เป็นพวก เอ่อ ความหวานเทียมนะคะ พวกน้ำตาลเทียม
อืม
พวกอะไรพวกนี้ก็มีผลต่อตรงนี้เหมือนกัน
อุ๊ย
นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือกลุ่มที่เป็นโรคที่เราเรียกว่าโรคเรื้อรังของระบบประสาทส่วนกลางนะคะ แปลยาวหน่อยนะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้ตัวย่อสองตัวเท่านั้นคือ เอ็ม เอส นะคะ
<chuckles>
ก็คือว่าเป็นโรคเรื้อรังของ ของเกี่ยวกับระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งมันมีผลทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผล
อืม
แต่อย่างที่เรียนนะคะว่าไม่ใช่ว่าปัจจัยหนึ่งปัจจัยใดทำให้เกิด นึกออกไหมคะ มันอาจจะผสมผสานกันหลายๆปัจจัยจนกระทั่งทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นก็ได้
อืม มันก็เป็นใน ในเชิงว่า ปกติเราอาจจะ ที่ผ่านมาเราก็ดือ ดูปึงปังดึ๋งดั๋งดีก็มีเพศสัมพันธ์ได้อย่างไม่ได้มีปัญหา
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่วันหนึ่งมันอาจจะมีอะไรมาเป็นปัจจัยที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยง
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างที่อาจารย์บอกมา อะ ดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ถ้ามากไปทุก ๆ วัน
ใช่ค่ะ
เอ่อมัน
คืออีตอนหนุ่มๆมันก็ยังไหว
ยังไหว
นึกไหมฮะ
อาแต่ก็
ค่ะ ก็ มีคู่สมรสหลายคู่ค่ะ ที่แบบพอเริ่มอายุมากขึ้นน่ะนะคะ ก็จะมีในเรื่องของบนเตียงกันน้อยลง ซึ่งบางทีอ่ะสามีก็อายภรรยา ถูกไหมคะ
อ๋อไม่กล้าบอก
อายภรรยาที่จะบอกว่าตอนนี้เราไม่เหมือนเดิมนะ หรือว่าถ้ามีอะไรกันแล้วเราทำได้ครึ่งครึ่งกลางๆ เขาก็เสียความมั่นใจใช่ไหมคะ ก็เลยปฏิเสธเลย เช่น เอ่อ บางคนมาบอกว่าสามีนะคะ พอว่าจะถึงเวลาจูจีกันซะหน่อยก็เข้าห้องพระอีกแล้ว เข้าห้องพระสวดมนต์อีกแล้ว
<chuckles>
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามีไม่กล้าบอกภรรยาว่าการมีเซ็กส์กันเนี่ยเขาไม่สามารถที่กลัวนะคะ
โอ๊ย อ๋อ
ต้องใช้คำว่ากลัวที่จะไม่ทำให้ภรรยาผิดหวัง หรือกลัวที่จะทำให้ภรรยาเนี่ย
อืม
เอ่อ ไม่ถึงจุดมุ่งหมาย
ค่ะ
ของ ของชีวิตรักบนเตียงใช่ไหมคะ ก็เลยปฏิเสธซะ ภรรยาบางคนก็เอ๊ะเป็นอะไร หรือไม่มีคนใหม่
อื
นะคะ มันก็เกิดความระแวงมากมายอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ ๆ ๆ ๆ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องควรจะพูดคุยกัน
เข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีค่ะอาจารย์เนาะผู้ชายที่แบบว่า
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าว เราเคยแบบ โอ้โฮ ได้เลย
ค่ะ
แต่วันนี้มันน้อยลงแล้ว หรือครึ่ง
ค่ะ
ๆ กลาง ๆ อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะ
นะคะ เพราะว่าความบกพร่องทางเพศเนี่ยบางทีมันรวมไปถึงนะคะ เช่นการหลั่งเร็ว
อืม
การแข็งตัวไม่ได้นานเพียงพอก็คือหลั่งเร็วนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางครั้งในการบำบัดเนี่ยต้องช่วยกันทั้งสามีภรรยานะคะ เป็นเรื่องที่ต้องเป็นคู่นะคะ ที่เราต้องแท็กทีมกันแก้ไขค่ะ
อืม <chuckles> คืออันเนี้ยมันก็มองในแง่ที่ว่า อ่า ถ้าอย่าง อย่าง อย่างเรื่องของสามีภรรยา อย่างเงี้ย มันก็อาจจะสงสัยได้ว่า เอ๊ะ เขาไปมีคนอื่นไหม แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรารู้
ค่ะ
ว่า อ้าว สามีของเราเนี่ยมี
ปัญหานี้
ปัญหาอย่างงี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
อย่างน้อยก็คลายใจได้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องระแวง แล้วเขาเพราะเขาไปทำอะไรกับคนอื่น
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่แล้ว
อ่ามันก็จะเป็น
อืม
สุขภาพจิตเสียด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะเจอมากเลยที่เป็นแบบนี้ค่ะ
อืม อ้าว แล้วอย่างงี้คืออาจารย์คะ ด้วยความที่มันปัจจัยเสี่ยงหลายปัจจัย บางคนก็สั่งสมมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะอย่างเงี้ยเร็วขึ้นกว่าที่จะมาถึงอายุ ห้าสิบ
ใช่
เพราะมันมี gap ตั้ง ยี่สิบ ปี สามสิบถึงห้าสิบ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ระหว่างทางตรงเนี้ย มันสามารถที่จะปรับหรือว่าทำอะไร หรือว่ารักษาหรือยังไงให้มันแบบดีขึ้น
ได้ค่ะ นะคะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นจะสรุปให้ว่าจะทำการแก้ไขหรือรักษาอย่างไงนะคะ
ค่ะ
การรักษาเกี่ยวกับภาวะบกพร่องทางเพศเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าว่ามีปัญหาด้วยกันเนี่ย หรือฝ่าย ฝ่ายชายรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวเองมีปัญหาแล้ว อย่างแรกเลยค่ะ ไปตรวจและรักษาโรคที่เป็นอยู่ซะนะคะโรคที่ประจำตัวที่เป็นอยู่เนี่ย
อื ม
เพื่ออะไรคะ เพื่อคัดกรองก่อนว่า ไอ้อาการตรงเนี้ยมันมาจากโรคต่างๆเหล่านี้หรือเปล่านึกออกไหมคะ
ค่ะอา
เช่น เอ่อ ถ้าเป็นเบาหวานก็คุมน้ำตาลซะนะคะ เอ่อ ไขมันก็ลดซะนะคะ ความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม
เอ่อ งดบุหรี่ งดเหล้านะคะ เอ่อ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนยาบางตัวที่จะส่งผลต่อในเรื่องของการแข็งตัวขององคชาตนะคะ
ค่ะ
และก็ถ้ามีปัญหาทางจิตใจ เช่นเครียดมากเกินไปอะไรมากเกินไปก็พบจิตแพทย์นะคะ อันนี้คือคัดกรองก่อนที่จะมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของโรคอื่น
อืม ค่ะ
ที่ไม่ใช่โรคเกี่ยวกับเส้นเลือดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เมื่อคัดกรองตรงนี้และรักษาตรงนี้ไปแล้วดีขึ้นแล้วอยู่ในความควบคุมของแพทย์แล้วนะคะ
อืม
เราก็มารักษาตัวอื่นนะคะ เช่น การรักษาโดยการใช้ยานะคะเขาก็จะใช้ยาบางตัว เอ่อ เคยได้ยินชื่อไวอากราใช่ไหมคะนั่นน่ะมันจะเป็นยารักษาที่ช่วยขยายเส้นเลือดสำหรับกลุ่มที่มีปัญหาที่บอกอะเส้นเลือดตีบหรือว่าการกลไกของการกดทับเส้นเลือดไม่ดีเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งไวอากราเนี่ยบางคนนะคะสำหรับบางคนมันเป็นเรื่องของจิตใจ นะ อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ไวอากราออกมาใหม่ๆเนี่ย โอ้ยาปลอมเกลื่อนเลยค่ะนะคะขายทั้งเน็ตทั้งอะไรกันในยาปลอมทั้งนั้น
<chuckles> ค่ะ
แต่บางคนบอกไม่ปลอมนะกินแล้วได้ผล เพราะอะไรคะใจมันเชื่อไปแล้วค่ะ
<chuckles> ว่านี่คือ Viagra
มันก็ได้ผลแล้วค่ะนะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เออ
เพราะว่าจริงๆตัวเองไม่ได้มีปัญหานี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหานี้แล้วกินยาตัวนี้เข้าไปมันก็ไม่มีผลอะไรเลยกับร่างกาย
อือๆ ๆ คืออย่างบางคนได้ยินมาบอกว่า กินเพื่อแบบว่า อะ มันจะได้นานขึ้นด้วยแข็งอาแข็งตัวนานด้วยเออ
อ่าเป็นความเชื่อ อ่าเป็นความเชื่อนะคะค่ะ
อ๋อ
อันต่อไปค่ะที่จะช่วยได้ก็คือการใช้กระบอกสุญญากาศเคยได้ยินไหมคะ มันจะมีลักษณะเป็นกระบอกยาวๆนะคะ
อ้อ
แล้วก็สวมเข้าไปใน เอ่อ สวมครอบองคชาตเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีทำงานไปเอาสูบอากาศออกจากไอ้ ไอ้ท่อเนี้ย
อือฮึ
นะคะ ครอบลงไปที่องคชาตแล้วก็สูบอากาศออก มันก็เหมือนกระดูดอะนะคะ ดูดทำให้เส้นเลือดที่เข้าไปเนี่ยค่ะ มันเข้าไปในองคชาตด้วย แล้วก็ทำให้เกิดการแข็งตัวนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ต้องใช้ยางรัดนะคะ ใช้ยางพอมันแข็งตัวเต็มที่ตามที่เราพอใจแล้วก็ต้องใช้ยางรัดที่โคนองคชาต มันก็จะได้ผลสักระยะหนึ่งเพื่อไม่ให้เลือดเนี่ยไหลออกมา
ค่ะ โอ้
ก็ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ
โอ้ โอ้ช่างคิดค้นสรรหาแบบอุปกรณ์เนาะ
ค่ะ เออ อีกหน่อยเขาจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกเยอะค่ะนะคะ
ค่ะเออ
ตัวต่อไปนะคะก็คือในเรื่องการใช้คลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำนะคะ อันนี้ถือเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ
อืม
ที่การใช้คลื่นเสียงแบบนี้โดยการกระแทกคลื่นเสียงเนี่ยจากภายนอกนะคะ เขาจะใช้กระแทกคลื่นเสียงเนี่ยลงไปในเนื้อเยื่อขององคชาตนะคะ เพื่อสร้างให้เส้นเลือดใหม่ อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดอย่างที่บอกมันตันไปแล้วมันตีบไปแล้ว
ค่ะ
ก็สร้างเส้นเลือดใหม่ให้มันไปเลี้ยง
อ๋อ
เปิดทางใหม่ให้มันนะคะ ซึ่งเขาใช้กันตอนนี้ประมาณหนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ ติดต่อกันห้าสัปดาห์ ก็จะช่วยให้องคชาตเนี่ยแข็งตัวได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อแต่ว่า
อันนี้ก็พอพอช่วยได้
ในระหว่างที่ อ่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย ระหว่างนั้นไม่ให้มี
ก็แล้วแต่ค่ะ
อ๋อได้
แล้วแต่แต่ว่าให้ใช้ตัวเนี้ยประมาณหนึ่งติดต่อกันห้าครั้งห้าสัปดาห์ก่อนนะคะ
อืมโอ้
ค่ะค่อยๆให้เส้นเลือดมันสร้างขึ้นสร้างขึ้นสร้างทางใหม่ให้เขาอะแบบนั้นน่ะ
เออแปลกดี
นะคะ อันต่อไปก็คือใช้ยาฉีด ยาฉีดเนี่ยก็จะมีฤทธิ์คล้ายพวกไวอากราที่เป็นยากินนะคะแต่อันนี้จะฉีดประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ นาทีก่อนการมีเพศสัมพันธ์ ส่วนยากินเมื่อกี้ลืมบอกว่าต้องกินประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนมีเพศสัมพันธ์มันออกฤทธิ์ช้ากว่ากันถูกไหมคะแต่ถ้ายาฉีดในประมาณ
ก่อน ค่ะอือฮึ
ห้าถึงสิบ นาที เอ่อ หลายคนเขาก็ฉีดตัวเองนะคะ นึกออกไหมคะ จะมีเพศสัมพันธ์เขาไม่มีเวลาวิ่งมาให้หมอฉีดหรอกนะคะ
<chuckles>
เอ่อ ก็จะเรียนรู้จากแพทย์นะคะ ในการที่จะฉีดยาตัวนี้เข้าตัวเองนะคะ
อืม
ก็จะแข็งตัวได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ฉีดยาเข้าตัวเองนี่คือฉีดตรงไหนคะ?
เอ่อ เขาก็จะมีวิธีฉีดตรงบริเวณอวัยวะเพศหรือบริเวณกล้ามเนื้ออะไรแล้วแต่ช้นิดยาที่หมอ
อ๋อ เหรอ โอ
อันนี้แต่ว่าหมอเนี่ยจะอยู่ในความควบคุมของหมอนะคะ การใช้ยาตัวนี้ไม่ใช่ว่ามาฉีดเองได้พร่ำเพรื่อ คือคุณหมอต้องตรวจสอบก่อนว่าอันนี้เหมาะกับยาตัวไหน
อืมๆ
แล้วจะใช้วิธีฉีดยังไง
ค่ะ
คือบางคนเขาก็วิ่งไปให้หมอฉีด เพราะมันออกฤทธิ์หนึ่งชั่วโมง ใช่ไหมคะ
<chuckles> โอ้เอ็นดู
แล้วก็กลับมาค่ะในห้าถึงสิบนาทีก็กลับมา
อืม
เพราะนั้นก็ต้องใกล้ชิดกันกับหมอพอสมควรนะคะ
อืม โอ้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเออ
แหมเพื่อความรักนะ บางคนเขาก็ยอมลำบากนะคะ ค่ะ
<chuckles>
มาอันต่อไปก็คือการรักษาโดยการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดเนี่ยจะใส่แกนอวัยวะเพศเทียมเข้าไปในอวัยวะเพศตัวจริงที่เป็นลำแข็งๆอ่ะนะคะ เอ่อ อันเนี้ยได้ประสิทธิภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะส่วนยาฉีดเมื่อกี้เนี่ยได้ประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลืมบอกนะคะ
อา
อันเนี้ยก็เหมือนกับว่ามันจะแข็งอยู่เวลาตลอดอะ พอ พอเอาออกมาเขาก็ดีดออกมาจาก จากที่คุมขังต้องใช้คำนี้แล้วกันนะคะ อันเนี้ยเขาจะใช้ในกรณีที่วิธี หนึ่งถึงห้า เนี่ยไม่ได้ผลแล้ว จึงจะมาใช้วิธีสุดท้ายเนี่ยนะคะในตอนนี้นะ
อ๋อ ผเออ มันคงไม่ได้มีใครอยากอยู่ ๆ มานั่งผ่าตัดอวัยวะเพศตัวเองหรอกเนาะเออเฮ้ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะ ก็มีใช้เท่าที่ที่ทราบเนี่ย มีใช้ในกรณีของสาวแปลงเพศเป็นชายเหมือนกัน
อ๋ออือฮึ
นะคะนะคะ พวกทรานส์เนี่ยที่เขาแปลงเพศเป็นผู้ชายเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีองคชาต
อืม อาใช่
นึกออกไหมคะ เขาจะต้องทำองคชาตเทียมแล้วก็ใส่แกนพวกนี้เข้าไปด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วเชื่อว่าค่ะในอนาคตก็จะมีวิธีการหรือนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามอย่างที่บอกว่าเซ็กส์มันเป็นเรื่องของปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับสำคัญต่อชีวิตคู่นะคะแล้วยิ่งเป็นเรื่องของคุณผู้ชายด้วย
อืม ค่ะ
คุณผู้ชายก็ต้องคิดค้นหาวิธีแหละนะคะ
<chuckles>
ในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ เออ ฟังแล้วก็น่าเห็นใจ เพราะว่าบางคนคือ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ ใจอะสู้อะแต่ร่างกายมันไม่ไปอะเออ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างอื่นตามมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าในกรณีที่เรายังรักษาหรือบำบัดไม่ได้เนี่ย อย่าลืมว่าการมีเซ็กส์กับคนที่เรารักเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็น intercourse เสมอไป เรา จะพูดกันเสมอเลยใช่ไหม่คะ
Outer course ก็ได้ ใช ใช่
เราอาจจะเป็น outer course ก็ได้ เพราะว่า
อืม
ผู้หญิงบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการในเรื่องของการมีเซ็กส์แบบจริงๆที่ต้องมีการสอดใส่และเสียดสีอย่างที่คุณผู้ชายคิดนะคะผู้หญิงบางคนเนี่ยแค่การแตะต้องสัมผัสภายนอกหรือปฏิกิริยาของร่างกายระหว่างคนรักเนี่ย
ค่ะ
เช่นการกอด การหอมแก้ม การอะไร ผู้หญิงบางคนก็พอใจแค่นั้น แต่ถ้าบางคนต้องการมากกว่านั้น เราก็มีวิธีอื่นในเรื่องของ outer course ที่จะทำให้
อืม
เอ่อ สุขสมนะคะ ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายโดยที่
อืม
เอ่อ ไม่ได้แคร์เรื่องนี้ว่าต้องเป็นปัจจัยหลักหรือแหมเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับผู้หญิงทุกคนไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ยิ่งอายุมากขึ้น ความต้องการมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ๆอืม อันนี้ก็แต่ว่ามันก็ยังคุยกันได้นะ บอกกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในคู่ของตัวเองนะคะ อะ นี่ก็ได้รู้ถึงสาเหตุปัจจัยเสี่ยงอะไรต่างๆแล้วนะคะ ก็ถ้าเราปกติดีแต่มันมีปัจจัยเสี่ยง แล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นลงนะคะ เพราะว่ายังไงวันหนึ่งตามอายุก็จะลดน้อยลงอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ฟังเราจะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการโรงหมอ Thai PBS Podcast ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Thai P B S Podcast.
อาการนิ้วปุ้มนิ้วตะบองมีอาการอย่างไร เป็นสัญญาณปัญหาสุขภาพจากร่างกายด้วยโรคอะไรได้บ้าง แพทย์หญิงกิติยาสีเลือดฟ้า แพทย์อายุรกรรมฝ่ายการแพทย์ เอ ไอ เอ มาเล่าให้ฟังครับ
นิ้วปุ้มนิ้วตะบองเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
clubbing fingers นะเป็นภาวะที่ปลายนิ้วมือหรือปลายนิ้วเท้ามีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
Bing Finger อา
ดูป้อมป้อมบวมบวมคล้ายตะบองหรือคล้ายกระบอง เป็นปุ้มปุ้มหรือเหมือนหัวไม้กลองบางรายอาจจะมีอาการนิ้วเขียวร่วมด้วยได้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายอาจจะมีปัญหาสุขภาพบางอย่างภาวะนิ้วปุ้มเนี่ยสังเกตง่ายๆนะอาการปลายนิ้วบวมกลมมนมุมระหว่างเล็บกับฐานเล็บเนี่ยเปิดกว้างขึ้นคือตรงระหว่างเล็บกับฐานเล็บเนี่ยมันนูนขึ้นมามุมตรงนี้มันจะกว้างขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ฐานเล็บหรือผิวหนังใต้เล็บอ่อนนุ่มเล็บดูเหมือนลอยตัวไม่ติดแน่น เล็บหนาขึ้นและมีลักษณะงุ้มลง
เออ
ปลายเล็บอาจดูใหญ่หรือโปนออกอาจจะรู้สึกอุ่นและเป็นสีแดงหรือเขียวก็ได้เล็บมีลักษณะโค้งงอลงเกิดได้พร้อมกันทุกนิ้วหรือเป็นบางนิ้วก็ได้แต่ส่วนใหญ่มักจะเจอหลายๆนิ้วมันมันไม่เป็นนิ้วเดียวสาเหตุไม่ชัดจ้ะอาการที่เล็บมือหรือเล็บเท้าเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการขาดออกซิเจนในเนื้อเยื่อพอเนื้อเยื่อได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอหรือว่าโรคบางอย่างนะเช่นโรคมะเร็งปอด โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ร่างกายเนี่ยจะผลิตสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า Vascular Endothelial Growth Factor หรือ วี อี จี เอฟ มากขึ้นเจ้าตัวนี้แหละจะเป็นตัวกระตุ้นการสร้างหลอดเลือด ส่งผลทำให้เกิดภาวะนิ้วปุ้มโรคต้นเหตุที่ทำให้เกิดภาวะนิ้วปุ้มเนี่ยได้แก่โรคปอดโรคหัวใจ โรคระบบทางเดินอาหารโรคไทรอยด์หรือว่าเนื้องอกที่พบบ่อยนะคือมะเร็งปอด
เออ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของอาการนิ้วปุ้มพบในผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะแรกเราไม่ค่อยแสดงอาการอะไรอยู่แล้วแหละถ้าก้อนใหญ่ขึ้นอาจจะเจ็บหน้าอกหายใจสั้นหายใจไม่เต็มปอดมีไอเรื้อรังไอแห้งๆอาจจะมีไอเป็นเลือดเสมหะปนเลือดหอบเหนื่อยเบื่ออาหารน้ำหนักลดอ่อนเพลียโรคนี้ก็เกิดจากอะไรล่ะสูบบุหรี่เป็นเวลานานมลพิษทางอากาศ
อื
สารเคมีในโรงงานฝุ่นละออง ถ้าจะรักษานะ รักษานิ้วปุ้มตรงๆอ่ะไม่ได้ ต้องรักษาสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหา
อืมอืม
อ่าก็ต้องตรวจซักประวัติตรวจร่างกายโอ้โหเยอะแยะเลยต้องตรวจเยอะมากเนาะซักประวัติก็นานหน่อยนะท่านผู้ฟัง
อ่า
ถ้าเราทราบแล้วเอ้ยนิ้วปุ้มนี่เกิดจากโรคมะเร็งนะมะเร็งปอดขึ้นอยู่กับตำแหน่งขนาดของมะเร็งชนิดของมะเร็งนะอาจจะต้องทำการผ่าตัดใช้แสง เคมีบำบัดหรือทำทั้งหมดร่วมกันถ้าดีขึ้นอาการนิ้วปุ้มอาจจะหายไป
มะเร็งอะเนาะ
This is Thai พี บี เอส Podcast. ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud